ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของตัวเลขนะครับรวมถึงการย้ำจากรัฐบาลสำหรับผู้ที่ได้สิทธิ์คนละครึ่ง พลัส กว่า สามแสน คน ต้องใช้จ่ายครั้งแรกผ่านแอปเป๋าตังภายใน ห้า ทุ่มของวันนี้ เพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ เผยว่าตอนนี้ตัดสิทธิ์ร้านค้าที่ทำผิดแล้ว เจ็ดสิบแปด รายครับ นางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีย้ำประชาชนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส ขอให้รีบดำเนินการใช้จ่ายคนละครึ่ง พลัส ผ่านแอปเป๋าตังครั้งแรกภายใน ยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่า ห้า ทุ่มของวันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ หากไม่ใช้จ่ายกำหนดในเวลาดังกล่าว จะถือว่าสละสิทธิ์และจะถูกตัดสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการในเฟสนี้ทันที สำหรับความคืบหน้าโครงการคนละครึ่ง พลัส ข้อมูลล่าสุดณวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ใช้จ่ายสำเร็จสะสมแล้ว สิบเก้าจุดหกสอง ล้านบาท จากจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ทั้งหมด ยี่สิบ ล้านคน โดยมียอดการใช้จ่ายที่สำเร็จสะสมสูงถึง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ แปดแสนสองหมื่นสี่ร้อยสี่สิบเก้า ร้านค้า และก่อให้เกิดจำนวนรายการใช้จ่ายสำเร็จรวมกว่า สองร้อยสามจุดเก้าเก้า ล้านครั้งครับ
ในส่วนของการใช้จ่ายผ่านบริการ Food Delivery ซึ่งเป็นอีกส่วนสำคัญของโครงการคนละครึ่ง พลัส ปัจจุบันมียอดใช้จ่ายรวมทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบ ล้านบาท จากผู้ใช้งาน หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านคน แบ่งออกเป็น ไลน์ แมน ครองแชมป์อันดับหนึ่ง มียอดใช้จ่ายสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า ล้านบาท Grab ตามมาเป็นอันดับสอง ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ส่วน Shopee Food ยอดใช้จ่ายอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านบาท และ Robinhood มียอดใช้จ่าย หกจุดหนึ่ง แสนบาท ทั้งนี้จากการติดตามตรวจสอบพฤติการของร้านค้าในสื่อสังคมออนไลน์ ร่วมกันในการวิเคราะห์ธุรกรรมของร้านค้าด้วยฐานข้อมูลขนาดใหญ่กระทรวงการคลังได้ระงับสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ของร้านค้าแล้วจำนวน เจ็ดสิบแปด ราย เนื่องจากมีพฤติการรับแลกเงินและสแกนรับเงินห่าง ห่างจากจุดขายแบบผิดปกตินะคะ